คนจำนวนมากในโลกนี้มีทัศนะเกี่ยวกับเรื่องโลกนี้โลกหน้า เรื่องนรกสวรรค์ไปต่างๆกันตามความเชื่อและสติปัญญาของตน ซึ่งก็พอจะแบ่งได้เป็นสี่จำพวก ดังต่อไปนี้ คือหนึ่ง พวกที่เชื่อ สอง พวกไม่เชื่อ สาม พวกไม่แน่ใจ ว่ามีหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยแต่ว่ายังทำบุญเผื่อเหนียวบ้างตามโอกาส สี่ พวกไม่สนใจ สนใจแต่ทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง อย่างเดียวแล้วสนุกสนานเพลิดเพลินกันไป หรือมั่วอบายมุขเรื่องทางพวกนั้น โลกของเราใบนี้ที่สับสนวุ่นวาย เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเพราะมีความเห็นผิด ไม่เชื่อเรื่องโลกนี้โลกหน้า อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลย ถ้าไม่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องโลกนี้โลกหน้าเนี่ย มันก็โดนละหิริโอตตัปปะมันก็ไม่เกิดขึ้นแหละความละอาย ความละอายต่อการทำบาปและการเกรงกลัวต่อผลของบาปก็จะเกิดขึ้น ไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ ไม่เชื่อเรื่อง บุญเรื่องบาป ความเห็นเช่นนี้ทางพระพุทธศาสนาเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงจำแนกไว้สิบประการ คือ อันนี้เดี๋ยวเราต้องมาว่าพร้อมๆกันละช่วยครูไม่ใหญ่นะ เห็นชัดหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย อ้าวว่าพร้อมกันเลย
มิจฉาทิฏฐิสิบประการ หนึ่ง ทานที่ให้แล้วไม่มีผล หมายถึงการให้วัตถุสิ่งของ รวมถึงการให้ธรรมทาน ไม่มีผล สอง การบูชายัญไม่มีผล หมายถึงการทำสังคมสงเคราะห์ ช่วยเหลือกู้กูลผู้อื่น ไม่มีผล สาม การเซ่นสรวงไม่มีผล หมายถึงการนำสิ่งของที่ควรไปสักการะ บุคคลผู้ควรบูชา หรือผู้มีพระคุณ เช่น มารดาบิดา ครูบาอาจารย์ ไม่มีผล สี่ ผลของกรรมที่ทำดี และทำชั่วไม่มีผล หมายถึง ทำดีไม่ได้ดี ทำชั่วไม่ได้ชั่ว ห้า โลกนี้ไม่มี หมายถึง โลกนี้ไม่มีความสำคัญ ในการที่จะสร้างบุญสร้างบารมี หก โลกหน้าไม่มี หมายถึง นรกสวรรค์ไม่มี เจ็ด มารดาไม่มีคุณ หมายถึง มารดาไม่มีพระคุณต่อลูก แปด บิดาไม่มีคุณ หมายถึง บิดาไม่มีพระคุณต่อลูก เก้า สัตว์ที่เกิดแบบโอปปาติกะไม่มี หมายถึง สัตว์ที่เกิดแล้วโตทันที เช่น เทวดา พรหม สัตว์นรก เปรต อสุรกาย ไม่มีจริง สิบ สมณพราหมณ์ ผู้ประพฤติดี ปฏิบัติชอบ รู้แจ้งเห็นแจ้งทั้งโลกนี้ และโลกหน้าไม่มี
นั่นคือความเห็นผิดที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐินะจ๊ะ ซึ่งมันก็จะมีอยู่ในใจของมวลมนุษยชาติเนี่ย ในแต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะเป็นกันอย่างนี้ ส่วนสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นที่ถูกต้อง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้สิบประการเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราก็จะต้องมาว่าพร้อมกันนะจ๊ะ
ศูนย์ เจ็ด สอง สัมมาทิฏฐิสิบประการ หนึ่ง ทานที่ให้แล้วมีผล หมายถึงการให้วัตถุสิ่งของ รวมถึงการให้ธรรมทานมีผล สอง การบูชามีผล หมายถึงการทำสังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นมีผล สาม การเซ่นสรวงมีผล หมายถึงการนำสิ่งของที่ควรไปสักการะบุคคลผู้ควรบูชา หรือผู้มีพระคุณ เช่น มารดาบิดา ครูบาอาจารย์ ทั้งที่มีชีวิตอยู่ และละโลกไปแล้วมีผล สี่ ผลของกรรมที่ทำดีและทำชั่วมี หมายถึงทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ห้า โลกนี้มี หมายถึง โลกนี้มีคุณมีความสำคัญ ในการที่จะสร้างบุญสร้างบารมีได้ดีที่สุด หก โลกหน้ามี หมายถึง นรกสวรรค์มี เจ็ด มารดามีคุณ หมายถึง มารดามีพระคุณต่อลูก แปด บิดามีคุณ หมายถึง บิดามีพระคุณต่อลูก เก้า สัตว์ที่เกิดแบบโอปปาติกะมี หมายถึง สัตว์ที่เกิดแล้วโตทันที เช่น เทวดา พรหม สัตว์นรก เปรต อสุรกาย มีจริง สิบ สมณพราหมณ์ ผู้ประพฤติดี ปฏิบัติชอบ รู้แจ้งเห็นแจ้ง ทั้งโลกนี้ และโลกหน้ามี
เดี๋ยวเรามาดูข้อที่สองสามกันสักนิดหนึ่ง ข้อที่สองที่สาม จ้ะ ที่คำว่า บูชายันในพระพุทธศาสนาเนี่ย กับบูชายันที่นอกพระพุทธศาสนาเนี่ย มันคนละอย่างกันนะ แต่มันใช้คำเดียวกันหรือคำว่าเซ่นสรวงเนี่ยอย่างบูชายันในพุทธศาสนาก็หมายถึงอย่างที่เราท่องไปเมื่อกี้นี้อ่านไปเมื่อกี้นี้ แต่ที่ไม่ใช่พุทธศาสนานี่ หมายถึงการฆ่าสัตว์บูชายัน อะไรต่างๆเหล่านั้นฆ่ามนุษย์ฆ่าสัตว์ เพราะนั้นเดี๋ยวเห็นว่าอันนี้พุทธศาสนาสอนมีบูชายันแต่มันคนละยันกันนะ หรือการเซ่นสรวง หมายถึงอย่างนี้นะนี่ในพุทธศาสนาแต่ถ้านอกพุทธศาสนาก็ เอาอะไรต่ออะไรหัวหมู เหล้าเล่าไก่เกยอะไรต่างๆเซ่นไปสรวงมันคนละเรื่องกันนะ นี่ศึกษาตรงนี้ให้ดีนี่คือข้อสังเกตต้อง ให้ดี